สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มากินไอ้นี่นะครับ
กินอันนี้คืออะไร โอ้โหน้องฟัดแอบกิน <laughs> น้องฟัดแอบกินแล้ว หิวมากน้องฟัดยาวๆมือบังกล้องเดี๋ยวทุกคนไม่เห็น นี่โอ้โหสีสวยมาก เดี๋ยวน้องฟัดอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นก่อนครับ โอ้โหมีสองอันเลยเหรอ นี่อันนี้มันจะเป็นใส่น้ำสีแดงกับสีเขียว นี่ของน้องฟัดมีท็อปปิ้งอะไรบ้างครับ มีเฉาก๊วยกับอะไรครับ
เขียวเขียวครับ
อะไรแล้วอ่ะที่มันสีม่วงๆไหม
ฮะ
ของพี่บ้านนะครับเป็นเอออะไรครับ เป็นลูกชิดหึเอ้ยไม่ใช่ เออ อะไรกันแล้วจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาขุดกัน แล้วเราจะมาหาเจอโอเค นี่พี่บ้าเจอแล้ววุ้นมะพร้าว น้องฟัดเจอหรือยังครับ
ยัง
น้องฟัดยังไม่เจออะไรเลยพี่บ้าเจอวุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวกับอะไรแล้วน่าจะวุ้นมะพร้าวกับ ลูกชิด เออ น่าจะวุ้นมะพร้าวกับลูกชิดนะครับ
เนี่ย
เอ้ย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 
ลูกชิด
น้องฟัดน่าจะเป็น เดี๋ยวเรามาหากันต่อจนกว่าเราจะหาเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไรครับ น้องฟัดเจอเฉาก๊วย เอ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรนะครับนี่
เอากล้องอ้าวนี่ไง สีดำดำเฉาก๊วย ใช่ไหมน้องน้องฟัดกินต่อ เรามา น้องฟัดเขาใส่ได้สองอย่าง มีอะไรอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองคุยดูดิพี่บาสเจอวุ้นมะพร้าวครับ เขาใส่ได้สองอย่าง น้องฟัดเจอเฉาก๊วยแล้ว
นี่
นี่ครับเราได้คำตอบแล้ว น้องฟัดมีอะไรบ้างตกลงเฉาก๊วยกับวุ้นมะพร้าวเขาใส่ได้สองอย่างนะครับ ของพี่บาสก็เป็นวุ้นมะพร้าวกับลูกชิด น้องฟัดเป็นเฉาก๊วยกับวุ้นมะพร้าวพี่บาสเป็นวุ้นมะพร้าวเมื่อกี้กับลูกชิด โอเค
เราจะกินกันนะครับ
เราจะกินกันต่อ น้องฟัดเป็นอะไรนะเฉาก๊วยกับวุ้นมะพร้าวพี่บาสเป็น
เฮ้ย
เอ่อลูกชิดกับวุ้นมะพร้าววุ้นมะพร้าวเหมือนกันเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอตัวกินก่อน
กันครับ
อ้าว